ข่าวลือ การ์ดจอ Nvidia RTX 50 series จะวางจำหน่ายในไตรมาสที่ 1 ปี 2025 นี้ ไม่มีตังค์ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ padzang Channel เชื่อว่าหลายๆ คนนั้นก็อยากจะลองสัมผัสกับเกมที่มันหลาย ๆ เกมที่บอกได้เลยว่าทั้งภาพสวยและอลังการงานสร้างมาก แต่สิ่งที่ตามมาก็คือ เราต้องอัปเกรดคอมก่อนฮัลโหล ซึ่งการที่จะอัปเกรดคอมนั้นเราก็ต้องใช้ฮาร์ดแวร์ดีๆ ของดีๆ นะฮะอย่างไม่ว่าจะเป็น CPU แบบระดับ top tier การ์ดจอแบบ ซีรีส์แบบสูงๆ แรมเยอะๆ อะไรก็ว่ากันไป เชื่อว่าหลายๆ คนในที่นี้อาจจะเป็นสาวกของค่ายเขียวของเรานะ อย่าง NVIDIA นั่นเองนะฮะ เชื่อว่าหลายๆ คนก็น่าจะมีเป็นเจ้าของบ้างไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่อาจจะเก่าแล้ว หรืออาจจะเป็นรุ่นที่เป็นยุคปัจจุบันนี้นะฮะ แต่เชื่อว่าหลายๆ คนนั้นอยากจะได้การ์ดจอรุ่นใหม่ ใหม่แบบใหม่จริง ๆ แบบใหม่ล่าสุดเลยที่เราจะออกมาในเร็วนี้เพื่ออะไร เพื่อ GTA 6 นั่นเอง ข้าพเจ้าเคยทำไลฟ์เกี่ยวกับ GTA 6 เมื่อนานมาแล้วที่เคยคาดการณ์ไว้ว่า GTA 6 นั้นมันไม่ใช่เกมของ PC ยุค gen นี้นะ ต้องเป็น PC ยุค gen หน้าเท่านั้นนะฮะซึ่งหมายความว่าไง หมายความว่าการ์ดจอนั้นอย่างน้อยจะต้องเป็นรุ่น 40 ซีรีส์ขึ้นไปนะ ก็คือจะมี 40 หรือไม่ก็เป็น 50 ไปเลยในอนาคต ซึ่งจะบอกว่ามีข่าวลือเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับการ์ดจอซีรีส์ rtx 50 เนี้ยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสเปคเอยเรื่องของวันประกาศ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวลือที่ว่าทาง CEO ของ NVIDIA นะฮะก็จะประกาศในส่วนของการ์ดจอซีรีส์ rtx 50 เนี่ยในช่วงของงาน CES 2025 ในช่วง มกราปีหน้านี้ ซึ่งขอย้ำว่ามันยังเป็นแค่ข่าวลืออยู่ แต่ก็มีหลายเจ้าที่เขาบอกว่ามันคือการ confirm แล้วจากทางปากของ CEO เอง ซึ่งเราเองก็ฟังหูไว้หูเนาะเอามานั่งวิเคราะห์กันสนุกสนุกได้นะฮะยังไม่ต้องจริงจังมาก แต่ที่ล่าสุดกว่านั้นนะฮะในขณะที่ข้าพเจ้าอ่านอยู่นั้นข่าวเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2024 นะก็มีข่าวลืออีกแล้ว <laughs> นะฮะออกมาว่า Nvidia GeForce RTX 50 Series เนี่ยจะปล่อยในไตรมาสที่ 1 ปี 2025 ฮะก็คือเขาก็จะมีแบบบอกเลยว่ามีซีรีส์ลำดับดังนี้นะฮะก็คือ 1 5090 และ 5080 ออกมาในตอนเดือนมกราเลยนะเดือนมกรา2025 เลย เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นซีรีส์เรือธงนะฮะ ต้องเอามาชูโรงแบบยิ่งใหญ่อลังการนะ ก็ล่อไปเลย 5090 กับ 5080 นะฮะ จากนั้นถึงจะเป็นซีรีส์รองลงมาอย่างเช่น 5070 ในเดือนกุมภาพันธ์นะ แล้วก็ตามมาด้วย 5060 ในเดือนมีนาคม นี่คือแหล่งข่าวที่เขาสามารถหาข้อมูลมาได้ แต่อย่างที่บอกฮะ มันเป็นข่าวลือนะฮะ เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องเชื่อตอนนี้ก็ได้ แค่เอามานั่งวิเคราะห์กันสนุกๆก็พอเนาะ อันนี้ก็ขึ้นต้นด้วยว่า NVIDIA นั้นได้รับรายงานมาว่าจะมีการ introduce นะฮะก็คือการนำเสนอการ์ดจอ GeForce RTX 50 Series นะฮะแบบเต็ม steam นะ full stack เลยนะฮะแบบว่าแบบก็คือพูดง่ายๆว่าทั้งซีรีส์เลยตั้งแต่ 5090 ยัน 5060 นะฮะภายในไตรมาสที่ 1 ของปี 2025 นะฮะก็คือไตรมาสแปลว่าอะไรไตรมาสก็คือ 3 เดือนนะไตรมาสที่ 1 ก็คือ 3 เดือนแรกนะฮะก็คือ มกรากุมภาและมีนานั่นเองนะฮะข้อมูลล่าสุดที่ได้มาจาก Chinese Board Channel นะที่มีการรายงานว่า NVIDIA นั้นกำลังจะมีการ Finalize วันวางจำหน่ายแบบจริง ๆ จัง ๆ แล้วนะฮะ Finalize ก็คือแบบขั้นสุดท้ายแล้วนะฮะก็คือเตรียมจะประกาศแบบจริง ๆ จัง ๆ แล้ว นะฮะในส่วนของการ์ดจอ RTX 50 Series นะฮะสถาปัตยกรรม Blackwell นั่นเอง ซึ่งมีการบอกอีกว่า ทางค่ายเขียวเนี่ยเขาไม่ได้ประกาศเพียงแค่อันเดียวหรือ 2 อันนะหรือ 3 อันเขาจะประกาศทั้งหมดเลยทั้งซีรีส์เลยเนี่ยว่ามันมีกี่อันนะภายในไตรมาสที่ 1 2025 บอกได้เลยว่าทำให้วงการ gaming นั้นสั่นสะเทือนอีกแล้วครับท่าน อันนี้ก็จะมีในส่วนของแหล่งอ้างอิงจากในส่วนของ Board Channel จากประเทศจีนนะจากเมื่อกี้นะฮะ Chinese Board Channel นะฮะเขาก็จะบอกประมาณว่าข่าวล่าสุดได้เปิดเผยวันวางจำหน่ายของ Nvidia RTX 50 Series นะฮะว่าน่าจะเป็นที่ยืนยันแล้วนะฮะเป็น mostly confirm หมายถึงว่าแบบเป็นที่แน่นอนแล้วว่าแบบมีการยืนยัน แต่อย่างที่บอกฮะ ตอนนี้มันยังเป็นแค่ข่าวลือ เพราะฉะนั้นฟังหูไว้หูฮะแต่กว่า Official จะประกาศหรือรออีกทีก็คือในงาน CES 2025 นะ ที่เขากำลังจะจัดในเดือน มกราคม 2025 นี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีการ์ดจออีกซีรีส์ที่เป็นซีรีส์แบบ spin-off ออกมาอีกทีหนึ่งก็คือรุ่น RTX 5090D ที่เขาบอกว่าจะเอาไว้สำหรับขายในประเทศจีน ไม่แน่ใจในส่วนของข้อมูลตรงนี้ว่ามันจะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นก็ รอดูกันต่อไปนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแหล่งข่าวหนึ่งนะฮะ ก็คือมาจาก Board Channel เหมือนกันแต่เป็นผ่านสำนักข่าววิดีโอการ์ดอีกทีหนึ่งก็พูดตรงกันนะฮะว่าวันวางจำหน่ายในส่วนของ Nvidia RTX 50 Series นั้นก็ออกในส่วนของไตรมาสที่ 1 อีกเช่นเคยนะเขาก็จะมีซีรีส์ที่แบบว่าไล่ๆย่อยกันมานะฮะ อย่างเช่น 5090D 5080 เนี่ยสองตัวนี้ก็จะออกในเดือนมกราคม 2025 5070 Ti และ 5070 Series ก็จะมาในเดือนกุมภาพันธ์ RTX 5060 Ti และ 5060 ก็จะออกมาในเดือนมีนาคม ซึ่งก็คือไตรมาสที่ 1 หมดเลยนะฮะ 3 เดือนแรกของปี ซึ่งในเวลานี้ยังไม่มี Product Plan ที่จะเป็นในส่วนของ Super Series แต่อย่างใดนะฮะ ในเวลานี้ก็เป็นเรื่องปกติฮะตรงที่ว่าตระกูล Super เนี่ย มักจะออกทีหลังเสมอนะฮะ ก็เหมือนกับตระกูล 40 ซีรีส์นะ ก็คือปล่อยเรือธงอ่ะตัวหลักก่อนก็คือตัวธรรมดากับตัว TI ออกมาก่อนนะพอผ่านไปสักพักหนึ่งถึงจะออกรุ่นซูเปอร์ออกมานะ เป็นตัวแบบขั้นกลางอีกทีหนึ่ง ซึ่งข้าพเจ้าเองก็มีในส่วนของ 4070 Super แล้วนะ ซึ่งบอกเลยว่าราคาค่อนข้างย่อมเยาวนะ แต่ว่าสเปคก็คือยาวๆเลยแรงค่อนข้างแรงดี แล้วก็อยู่ได้ยาวๆแน่นอน ในส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เขาก็พยายามตอกย้ำอีกว่า rtx 5090 5080 และ 5070 นั้น 3 ตัวแรกก็จะมาปรากฏในงาน CES 2025 ซึ่งการ์ดจอ 3 ตัวแรกที่เขาบอกเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของ Line Up 3 ตัวแรกแบบตัว Initial หมายถึงว่าเป็นแบบตัว Start เลยตัว Start เริ่มต้นเลยของซีรีส์ที่จะเอามาวางจำหน่าย ในส่วนของนะฮะวันที่เปิดตัวแบบจริงๆเนี่ย exact เนี่ย exact แปลว่าแบบที่แน่ๆเนี่ยก็คือเวลาเอามาขายจริงๆเนี่ยอาจจะเว้นช่วงอาจจะเว้นช่วงแบบห่างกันสักประมาณ 2-3 สัปดาห์ หรือห่างกันประมาณอย่างน้อยเป็นเดือนๆอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป ซึ่งบอกเลยว่าการ์ดจอทั้งหมดเนี่ยมันเป็นระดับ High End ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้ว ก็บอกว่าจะเป็น 5090 5080 ที่ออกมาก่อนนะในช่วงเดือนมกราคม 2025 นะฮะ ซึ่งจะออกมาวันจำหน่ายหลังจากงาน CES ไปแล้วเล็กน้อย เขาก็ได้รับการยืนยันโดยตัว CEO เองอย่างคุณเจนเซนหวงนะฮะ ซึ่งอันนี้เขาก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดโดยทั่วไปของการ์ดจอนะ ซึ่งอย่างที่บอกฮะ มันก็ยังเป็นสเปคที่อาจจะยังไม่แน่นอนนะฮะ ยังไม่แน่นอน เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็จะมีหลุดในส่วนของตัวสเปคออกมาแบบมาเป็นตาราง ถ้าที่ดูแล้วก็คือโคตรแรง แต่อย่างที่บอกฮะ มันยังไม่ใช่สเปคแบบ Official จนกว่าหน้าเว็บไซต์ Official เนี่ยจะประกาศอย่างเป็นทางการว่าสเปคทำอะไรได้บ้างนะ ก็คงต้องรองานเปิดตัวในงาน CES 2025 ทีเดียวเลย อันนี้เราก็มานั่งอ่านแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มานั่งอ่านแบบสนุกๆกันดีกว่านะฮะ ก็อย่างที่ข้าพเจ้าบอกตอนแรกนะฮะ ก็คือมันจะมีในส่วนของการ์ดจอ RTX 5090D นั้นที่เขาบอกว่ามันเป็น Exclusive ของประเทศจีนโดยเฉพาะนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะขายเป็น 5090 ไปเลยนะตัวเดียวไม่มีพ่วงท้ายนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบของแบบ Exclusive ของจีนโดยเฉพาะนะ เป็น variant นะฮะ เป็นแบบเหมือนกับเป็น spin off แหละ พูดง่ายๆ จากปกติที่เราขายที่ US ใช่ไหมปกติก็จะเปิดตัวที่ US ก่อนก็คือสหรัฐอเมริกา ส่วนอันนี้ต่อมาก็คือเขาก็จะพูดถึงในส่วนของ 5070 series นะ ซึ่งจะมี 2 ตัวก็คือ 5070 Ti และ 5070 แบบปกตินะฮะ อันนี้ก็จะสเปคก็จะลดหลั่นลงมาราคาก็จะเบาลงมั้ง ขึ้นชื่อว่าการ์ดจอมาใหม่ ราคาไม่เคยเบาเลย แม้แต่ตัวเดียวนะฮะยกเว้นแต่ว่าอาจจะรอซูเปอร์ค่อยว่ากันไม่รู้ว่าซูเปอร์เนี่ยราคามันจะเบากว่านี้ไหม แต่สำหรับข้าพเจ้าที่ใช้ 4070 Super เนี่ยยอมรับว่าราคามันเบาลงไปเยอะนะ แต่ว่าสเปคก็โคตรแรงนะ ก็ถือว่าโอเคคุ้มค่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถเล่น VR ได้ก็โอเคแล้ว อันนี้เขาก็ต่อย้ำเหมือนเดิมก็คือ 5070 ทั้ง 2 ตัวเนี่ย ทั้ง TI และทั้งปกติเนี่ย จะวางจำหน่ายในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะ ซึ่งราคาเนี่ยก็จะอยู่แถวแถว 500 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะฮะ ประมาณนั้นก็ราคากี่บาทนั้น เราไปคำนวณเอาเองแล้วกันนะ เราเกมเมอร์สายหลักเนี่ยเขาก็จะมองหาการ์ดจอที่มีราคาที่ต่ำกว่า 500 เหรียญดอลลาร์สหรัฐลงมานะ เพราะเหมือนกับว่าเราอาจจะต้องประหยัดงบประมาณลงนิดนึงอะไรเงี้ยเขาก็เลยมีในส่วนของ การ์ดจอ rtx 5060 series เพื่อตอบโจทย์เกมเมอร์สายประหยัดมันจะประหยัดได้ไหม <laughs> เพราะว่าการ์ดจอมันก็แรงอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันก็จะมีในส่วนของ 5060 Ti แล้วก็ 5060 นั่นเอง ซึ่งก็จะออกมาในช่วงเดือนมีนาคมนะก็คือพูดง่ายๆว่า 2 เดือนหลังจากการประกาศตัวไปแล้วนะฮะประมาณนั้น อันนี้ก็จะบอกว่า 5060 และ 5070 นั้น ก็จะเป็นการ์ดจอที่จะมาต่อกรนะฮะเอามาต่อกรเลย against นะฮะก็คือเอาแบบเอามาสู้เอามาต่อกรกับ AMD Radeon RX 8000 Series มีสถาปัตย์เป็น RDNA 4 แกนนะฮะอันนี้ก็จะเป็น การ์ดจอที่กำลังจะมาเหมือนกันนะฮะเพราะเอามาสู้กัน เพราะเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วว่าค่ายแดงอย่าง AMD กับค่ายเขียว NVIDIA เนี่ยคือตีกันมาโดยตลอดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ์ดจอเองหรือในตัวของเทคโนโลยีเอง เพราะว่าทางฝั่งค่ายแดงน่ะ AMD เนี่ยเขาก็เตรียมเปิดตัวการ์ดจอใหม่อีกเช่นกันนะฮะซึ่งยอมรับว่าข้าพเจ้านั้น ไม่ค่อยสันทัดค่ายแดงเท่าไหร่ ในที่นี้หมายถึงว่าไม่ค่อยถนัดในส่วนของเทคโนโลยีค่ายแดงเท่าไหร่เพราะตัวส่วนตัวเคยใช้ค่ายแดงไหมเคยใช้นะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันมีปัญหานิดนึง มันมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับตัวการ์ดจอนะข้าพเจ้าก็เลยไม่ได้แตะค่ายนี้อีกเลยนะฮะก็มาแตะอีกทีก็คือค่ายเขียวแล้วก็ใช้ยาวๆเลยตั้งแต่ 970 เป็นต้นมานะฮะจนถึงทุกวันนี้อะไร 4070 ซีรีส์นะฮะโอ้โหเดินทางมาไกลมากนะเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะชื่นชอบค่ายเขียวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะในแง่ของเรื่องกราฟิกที่ออกมาสวยงาม ความเสถียรของตัวระบบเองตัว performance นะฮะตัวประสิทธิภาพโดยรวมเนี่ยของการ์ดจอเนี่ยมันทำออกมาได้ดีมาก นะฮะโดยรวมแล้วนะฮะใช้งานได้หลากหลาย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเขาก็จะสรุปจากไอ้ที่เราพูดมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยข้างบนเมื่อกี้มาอีกทีหนึ่งนะฮะก็คือประกาศ 3 ซีรีส์แรกนะฮะก็คือในงาน CES 2025 เดือนมกราพอประกาศปุ๊บก็จะปล่อยในส่วนของ 5090 และ 5080 ก่อนในเดือนมกราคม 2025 ต่อมาก็จะเป็น 5070 ในเดือนกุมภาพันธ์ 2025 และตามมาด้วย 5060 ในเดือนมีนาคม 2025 นั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกฮะยังไม่มีวันวางจำหน่ายแบบเป๊ะๆ แน่นอนจนกว่าจะมีการประกาศเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นให้ฟังหูไว้หูก่อน อาจจะเดือนมกราจริงไหมอาจจะเดือนมกราจริงแต่มันไม่ได้บอกแน่นอนว่า มากลางเดือนหรือมาปลายเดือน หรืออาจจะมีการ late เกิดขึ้น อาจจะมีการแบบปล่อยช้ากว่ากำหนดก็เป็นได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ดูไว้คร่าวๆแล้วกันเผื่อใครแบบว่าอยากเก็บตังค์ซื้อการ์ดจอใหม่ก็อาจจะไม่ต้องรอนานแล้วเพราะว่าอีกนิดเดียวก็จะปล่อยแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่วางแผนซื้อการ์ดจอใหม่ให้ลองคำนวณจาก วันปล่อยตัวของซีรีส์ก่อนหน้านี้ก่อนก็ได้นะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกครั้งที่ซีรีส์ใหม่ปล่อยออกมาปุ๊บซีรีส์ที่มีอยู่แล้วราคามันจะลงกว่าเดิมนะเพราะฉะนั้นให้ลองคำนวณจากตอนที่วันปล่อยตัวครั้งแรกว่าเท่าไหร่ก็ให้ลองประเมินดูว่า งบประมาณท่าน มีพอหรือไม่ ซึ่งมันจะมีข่าวก่อนหน้านี้อีกว่าทาง CEO ของ Nvidia เองคุณเจนเซ่นเนี่ยเขาเหมือนกับมีการบอกเป็นนัยๆว่าราคาการ์ดจอที่จะออกมาเนี่ยซีรีส์ใหม่เนี่ยซีรีส์ของ 50 เนี่ยอาจจะไม่ทิ้งกับตอนที่ปล่อยตัว 40 มากนักนะพูดง่ายๆว่าราคาไม่ห่างกันมากเลยอาจจะใกล้เคียงหรืออาจจะ rate เดิมเลยราคาเดิมเลยก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆดูกันไปนะแต่ถ้าใคร มีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะในรายงานก็จะมีบอกว่า Nvidia นั้นยังไม่มีแผนที่จะปล่อยในส่วนของตัว โมเดลที่เป็น Super Series นะฮะอย่างที่บอกก็คือมันยังเร็วไปนะฮะที่จะปล่อยออกมาเพราะว่า Super อ่ะมันจะปล่อยทีหลังอยู่แล้วนะฮะเนี่ยอย่างน้อยต้องทิ้งไว้สักปีหรือ2ปีหลังจากปล่อยการ์ดจอซีรีส์หลักออกมาแล้วถึงอาจจะมีการประกาศเพิ่มเติมออกมาอีกทีหนึ่ง นะฮะประมาณนั้นซึ่งในส่วนของSuper Series เนี่ยจะเป็นการ refresh นะฮะก็คือแบบ refresh ใหม่หมดเลยอันนี้เขาก็จะบอกทิ้งท้ายว่าบอกได้เลยว่าในช่วงของไตรมาสที่1ปี 2025 นั้นบอกเลยว่าจะเป็นอะไรที่เดือดมากๆนะแล้วจะเป็นเดือนแห่งการ ดูดตังของท่าน นะฮะบอกเลยว่าใครที่รอสอยการ์ดจอใหม่นะฮะก็อาจจะประมาณการไว้ก่อนว่าอาจจะมาออกช่วงไตรมาสแรกจริงนะแต่ไม่รู้ว่าวันไหนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้ก็คือ คำนวณตังเอาไว้ว่าตังของท่านจะพอหรือไม่ถือว่าข่าวรอบนี้เป็นข่าวแบบว่าข่าวสนุกสนุกแล้วกันนะสำหรับใครที่มองหาการ์ดจอรุ่นใหม่อยู่เร็วๆนี้แล้วกำลังยับยั้งชั่งใจว่าเอ๊ะจะซื้อ 40 ดีไหมอะไรเงี้ยหรือจะรอซีรีส์ใหม่ 50 เลยทีเดียวนะก็อยู่ที่ดุลยพินิจของคุณผู้ชมเองแล้วนะฮะก็อย่างที่บอกฮะช่วงนี้ก็ข่าวแบบดราม่าอะไรอย่างงี้ก็อาจจะเว้นช่วงไปนะฮะเราก็เลยเอาข่าวเทคโนโลยีมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังบ้างหวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบข่าวแนวนี้นะฮะอ๋อใช่จะบอกว่าก่อนจะจบคลิปนะฮะอันนี้เขาก็จะมีการบอกสเปคคร่าวๆนะฮะตรงนี้อันนี้จะเป็นสเปคคร่าวๆยังไม่ใช่อาจจะยังไม่ใช่ตัว Official นะฮะก็จะมีการเหมือนกับประเมินออกมาก่อนว่าใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างเนี่ยมันยังติดตรงที่ว่า มันยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างชัดเจนนะในส่วนของหลายๆตัวเลยอย่างเช่นแบบ GPU Core ก็ยังไม่หมด Clock Speed นะฮะก็ยังไม่หมดนะ L2 Cache ก็ยังออกมาไม่หมด นะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Mem Memory การ์ดจอก็จะเป็นมี 32 16 12 อะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะฮะ ซึ่งอย่างที่บอกฮะ ดูคร่าวๆได้นะ แต่อย่าเพิ่งคิดจริงจังมาก เพราะว่ามันยังประกาศไม่หมด ถ้าเป็น Official จริงๆเนี่ย เขาจะต้องประกาศทั้งหมดทุกตัวแล้วเท่านั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ ดูขำๆได้นะ ดูขำๆได้ อันนี้เขาก็จะมีโหวตด้วยนะ บอกว่าคุณอยากได้การ์ดจอ ซีรีส์50ตัวไหนมากที่สุดนะฮะ ก็จะมีให้ติ๊กเลือกนะ เพราะฉะนั้นเราก็ ไม่ติ๊กละกัน เพราะเราก็พอใจในการ์ดจอที่เรามีอยู่แล้ว นั่นก็คือ 4070 Super เราก็แบบโอเคอยู่ แต่ถ้าจะบอกว่าอยากซื้อการ์ดจอใหม่เพื่อรอเล่น GTA 6 ทีเดียวเลยก็ทำได้ ยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะที่แวะมาฟังข่าวแบบสนุกๆ อันนี้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรที่คิดว่าน่าสนใจ เดี๋ยวข้าพเจ้าก็จะเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกทีหนึ่งนะฮะ อย่างที่บอกฮะ ช่วงนี้ดราม่าอาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าที่ควรนะฮะ ถ้าข่าวไหนเป็นสิ่งที่ต้องบอกคุณผู้ชมจริงๆ เดี๋ยวเราจะรีบกลับมาทำข่าวทันทีนะ แต่ถ้าเราพิจารณาดูแล้วว่ามันยังไม่ใช่ข่าวที่น่าสนใจนัก หรืออาจจะยังไม่ใช่ข่าวที่จำเป็นต้องบอกคุณผู้ชมในเวลานี้ เราก็จะคอยติดตามดูตามพิจารณาดูข่าวอื่นๆต่อไปนะฮะ หวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบการรายงานข่าวจากช่องเรานะฮะ ถ้าข้าพเจ้ารายงานผิดพลาดยังไง ข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้อย่างเต็มที่นะฮะ ภายใต้กฎของชุมชนแล้วก็อยู่ในความสุภาพด้วยโอเคสำหรับวันนี้โจ padzang ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในข่าวต่อไป สวัสดีครับ